สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGB studio นะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกิจกรรมที่มีชื่อว่า All Star Arena นะครับผมก็คือเป็นกิจกรรมที่รวบรวมแก๊งในแต่ละเมืองเนี่ยนะครับผมมาเล่น story ในรูปแบบการแข่งขันนะครับเย้าเยือนนั่นเองนะครับแต่รายละเอียดกติกาการเล่นรูปแบบการเล่น story เนี่ยไม่แน่ใจนะเขาจะอ้างอิงในรูปแบบวิธีการของแต่ละเมือง หรือว่าจะตั้งกฎกติกาขึ้นมาใหม่ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่น่าจะเป็นในรูปแบบของการที่ยึดกฎในแต่ละเมือง สมมติถ้า Star Town ออกไปเล่นใน New World ก็จะใช้กฎรูปแบบของเมือง New World อ่ะน่าจะเป็นแบบนี้นะในมุมมองความคิดของผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้แล้วก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็ได้มีการอัปเดตเข้ามาล่าสุดก็คือตอนแรกเนี่ยผมเคยพูดถึงกิจกรรมนี้มาก่อนหน้านี้ ซึ่งยังไม่รู้นะว่าจะมีประเทศไหนเข้าร่วม ผมก็เกริ่นๆไปอาจจะมีถูกมีผิดบ้างก็ขออภัย แต่ณตอนนี้อัปเดตล่าสุดนะก็คือสรุปแล้วก็มีเจ็ดเมืองด้วยกันที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับผมมีเมืองไหนบ้างน่าสนใจนะครับผมก็หลักๆเลยก็เจ้าภาพหลักก็คือ Star Town นะครับผมอ่ามี Star Town แล้วก็ในฝั่งของ Familiar City นั่นเองนะครับผมแล้วก็มี atk Reball รวมถึง New World นะครับผม New World ก็คือ sd เดิมได้เปลี่ยนชื่อเป็น New World นั่นเอง แล้วก็มี Downtown ซึ่งเป็นเมืองคู่ขนานกับ Star Town นั่นเอง แล้วก็มีอีกเมืองหนึ่งนั่นก็คือเมืองเบอร์ลิน อาร์ พี เมืองนี้ผมไม่ค่อยคุ้นชื่อสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ติดตามชม story ในเมืองนี้ด้วย ก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยคุ้นนะแต่ว่าก็มีเมืองนี้เข้ามาร่วมด้วยนั่นเองเบอร์ลิน อาร์ พี รวมถึงอีกเมืองหนึ่งก็คือเบคอนทาวน์นะครับผมอืมประมาณนี้ส่วนรายชื่อสมาชิกที่รวบรวมมาในแต่ละเมืองก็ครบแล้วนะ ตอนนี้ก็อัปเดตครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการอัปเดตล่าสุดสำหรับกิจกรรมนี้จะเล่นตอนไหน อันนี้ผมยังไม่แน่ใจเลยนะผมอาจจะเป็นช่วงกลางเดือนหรือปลายเดือนมีนาคม อันนี้ก็น่าจะเกิดขึ้น เพราะว่าตอนนี้รวบรวมสมาชิกรายชื่อต่างๆของแต่ละเมืองเนี่ยครบเรียบร้อย ต่อจากนี้ก็น่าจะเหลือในเรื่องของรายละเอียดในการแข่งขันแล้วครับ ว่าจะเล่นในรูปแบบไหน ผมมองว่าการแข่งขันอาจจะมีฟังก์ชันพิเศษที่ให้ฝั่งที่แข่งขันกันเนี่ยโดยการที่มีอาวุธให้มีรถให้นั่นเองนะผมส่วนเรื่องรถจะใช้รถแบบไหนเนี่ยเขาก็มีเกริ่นเข้ามาแล้วนะผมว่ามีรถให้เล่นเนี่ยก็จะมีรถที่ จัดเตรียมไว้ให้ น่าจะประมาณนั้น แล้วก็สำหรับการเล่น story ในครั้งนี้ก็จะเป็นในเรื่องรูปแบบของการที่แบบเหมือนเล่น story เลยนะ มีหน่วยงานมีตำรวจอะไรเงี้ย เออไม่ได้แบบว่าเอาแก๊งสองแก๊งมามาเล่นมาอุ้มศพมาอะไรเงี้ย โดยที่ไม่มีหน่วยงาน น่าจะเป็นการแข่งแบบ story จริง ๆ เลยนะผม อืม น่าสนใจสำหรับสำหรับกิจกรรมนี้ผมมองว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่ และน่าสนใจน่าติดตาม เป็นการแข่งในรูปแบบใหม่ดีกว่า เป็นการแข่งขันโดยแบบรูปแบบ story อ่ะส่วนเมืองไหนเนี่ยที่ผมมองแล้วว่ามีโอกาสที่จะคว้าชัยในการแข่งขันครั้งนี้ใช่ไหมในมุมมองของผมนะผมก็ต้องเพ่งมองไปที่แม่งานหลักอย่าง Star Town นะผมมองว่าผมผมยังมองว่า Star Town น่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีโอกาสมีโอกาสในการคว้าแชมป์ในครั้งนี้นะอืมแต่ว่าเมืองอื่นๆก็ประมาทไม่ได้ทุกๆเมืองเลยแล้วผมถ้าพูดถึงการที่ไปแข่งในแต่ละเมืองแล้วใช้กฎในแต่ละเมืองเนี่ยผมมองว่าในแต่ละเมืองก็มีสิทธิ์ที่จะเล่นในจุดที่ตัวเองได้เปรียบอ่ะอืมนะผมน่าจะประมาณนี้ก็มีแฟมนะผมมองว่า atk แฟมส่วนเบคอนทาวน์เนี่ยก็ เอ่อประมาทไม่ได้ครับดูจากรายชื่อแล้ว มี หกสิบหก เยอะเลยในเบคอนทาวน์นะอืมน่าจะเป็นอดีต หกสิบหก เนี่ยอยู่ในเนี้ยหลายคนเลย ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับกิจกรรมนี้ที่ผมมาพูดให้ทุกคนได้ฟังเนาะมันก็มีอัปเดตประมาณนี้ นะผมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแข่งกันณช่วงเวลาไหน อันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ารายชื่อ line up มาครบละน่าสนใจครับ ก็ลองติดตามกันดูเนาะกิจกรรมสนุกแบบให้ทุกคนลองไปติดตามนะผมเชื่อว่าเดือดแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องราวอะไรใน จี ที เอ fivem ในเรื่องของ Story แก๊งอะไรต่างๆ ก็มีอัปเดตเข้ามานะครับผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ